มาเดี๋ยวลองดูดิว่าผมจะสามารถฆ่าเจ้าก็อดเอนิวได้หรือเปล่านะรอบนี้
อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป
ตอนนี้เลยนะในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า ไม่ใช่ Blox Fruit นะครับเกมนี้ไม่ใช่ Blox Fruit นะ มันเป็น map ที่ชื่อว่า Devil Fruit Testing นะครับผมมันไม่ใช่ Blox Fruit นะคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าพี่ครับคลิปมันไม่ใช่ Blox Fruit ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าในคลิปนั้นนะมันพูดถึง Blox Fruit ไง ก็จะป้าแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อคลิปว่าไม่ใช่ Blox Fruit คิดป่ะ คิดป่ะ สำหรับทุกคนอยากรู้นะว่า map นี้คือ map อะไรนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ละกัน นะครับด่านทั้งหมดนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวไปหมดแล้วเนาะใครยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะลองมา สุ่มผลดูนะครับไม่รู้ว่ามีผลอะไรที่ผมไม่เคยได้หรือเปล่านะ ได้มาเป็นผล อะไรอ่ะเอือ ผลอะไรอ่ะ ผลไฟนะครับผลไฟ skill X skill C โอ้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 มองไม่เห็น skill V โอเค ตูม มาดูสิมีอะไรอีก เราได้มาเป็นผลทรายปะ เราเคยลองไปแล้วนะผลทรายน่ะ ดูดิมันมีอะไรบ้างวะแถวเนี้ยมันมีอะไรให้เล่นปะ แต่ได้ไหมคลิปที่แล้วอ่ะผมไปฆ่าก็อดเอนิวอ่ะแต่ผมสู้มันไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ผมไปสู้มันมาแต่ผมฆ่ามันไม่ได้พูดอย่างนี้ มันอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมขอ สุ่มผลดีๆก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันกันนะครับ สามัน ผลอะไรอ่ะ ผลยังอ่ะ ผลน้ำแข็งเฮ้ยไหนดูดิ skill Z จะเป็นการยิงอะไรออกไปไม่รู้ยิง spike ยิงหนาม skill X skill C skill V อ๋อแล้วก็ skill F น่าจะเป็นการสไลด์น้ำแข็งปะใช่อะ อะไรเนี่ย กด F แล้วไม่เห็นพุ่งเลยมัน อะไรเนี่ยเอ้า มันสูงเงี้ย เอามา โอ้แล้วอะไรกัน โอ้ผลเดิมเลย Uncommon ว่ะรอบนี้ไอ้ผลอะไรอ่ะผมเป็นบล็อกบล็อกเหลี่ยมๆผลสั้นเหรอ ผล string นะผลได้ skill Z เอ้ย skill X อะไรอ่ะ โอ้ย skill C skill V อ่ะ skill V ไม่มี skill F อ๋อสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เดี๋ยวผมลองไปฆ่าไอ้ก็อดเอ็นเนลอีกรอบดิไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะเอาบินไปผมใช้ไม่ได้แล้วอันนี้ มา เจ้าก็อด นี่อ่ะขอญาตเลยขอ มันไม่เข้าวะมันดูไม่สะกิดเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอือ ผมว่านะมันไม่ได้ทำไว้ให้เราฆ่าว่ะมันสู้ไม่ได้อ่ะมันตีมันนิดเดียวเองแล้วตีตากราบไม่ได้ ลองดูสักสองผลไป โอ้ เฮ้ โอ้จะได้สีแดงอยู่แล้ว ผลไฟชัวร์เลย เอา ไม่ได้จะกิน uncommon ผลไฟอีกแล้วเดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนที่ผมได้ผลดีๆก่อนแล้วกัน เฮ้ยมาแล้วครับพูดปุ๊บได้ปั๊บผลเลยเอ่ย ผล gravity เหรอ gravity อีกแล้วคลิปที่แล้วกินไปแล้วนี่ ใช่ไปอะแรงโน้มถ่วง คลิปที่แล้วรอไปแล้วครับเดี๋ยวผมขอสุ่มอีกหน่อยเฮ้ยเราได้หายากอีกแล้วครับอุ้ยผลอะไรอะผลสั่นเหรอ ผลอะไรอะผลอะไรอะผลอะไรอะ ผลกุละผลสายฟ้า ผลสายฟ้าอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่สายฟ้ามันโกโลอันนี้มันเป็นผลสั่นนะครับ อือฮึ skill C skill V มาเดี๋ยวเราลองกุละ V2 ลองกุละ V2 เดี๋ยวเราจะไปลองฆ่าเจ้ากอดเอเนลด้วยกุละ V2 กันนะครับ มันมีเรือปะวะ คลิปที่แล้วมันมีเรือไหมผมลืมแล้ว เฮ้ยมีวะ อ๋อจำได้แล้วมันมีเปลวไฟเครื่องยนต์ และเร็วมากไงและเรือเร็วมากเอ้ย สึนามิมันไปข้ามเกาะเลยเหรอวะ อะไรวะน่ะ มาเดี๋ยวลองดูดิว่าผมจะสามารถฆ่าเจ้าก็อดเอนิวได้หรือเปล่านะรอบนี้ ขออนุญาตเปิดก่อนด้วย skill Z ไม่ถึง มา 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 ชึบ หลบ ไปไหนละไปมันอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย นี่อ่ะต่อยไป ตายอีกแล้ว โอเคครับใครอยากลองเข้ามาเล่นแบบนี้ก็ลองเข้ามาดูนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมไปละโอ้ มันสู้ไม่ได้จริงๆว่ะก็อดเอ็นนิวตัวนั้นอ่ะเออดีว่ะหันหน้าไปทางนี้พอกดคีย์ปุ๊บไปข้างหลัง ไปละเย่